สวัสดีครับ สวัสดีคอบอลทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มทางบอลพร้อมแนวทางฟุตบอลคันเน้นๆให้ทั้งหมด สาม คู่ สาม ลีกค่ำคืนนี้นะครับผมแต่อย่าลืมว่าใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มกับเราทางเข้าอยู่หน้าช่องเลยนะครับผมหรือใครมีความคิดเห็นไงคอมเมนต์เข้าพูดคุยกันได้เลยนะครับเดี๋ยวนี้เปิดให้นะครับผมก็เป็นคู่ทางเลสเซ่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางนาโปลีนั่นเองนะครับเลสเซ่นะผมฟอร์มห้านัดหลังสุดทุกรายการเนี่ยก็คือว่าเก็บชัยชนะใครไม่ได้เลยถือว่าฟอร์มย่ำแย่อย่างมากคือแพ้มาห้านัดติดเลยกลับกันกับทาง ฟอร์มในบ้านนะครับผมก็ชนะใครไม่ได้เหมือนกันนะผมเสมอไปสองและแพ้ไปสามมาดูฝั่งของนาโปลีบ้างนะครับผมนาโปลีฟอร์มห้านัดหลังสุดทุกรายการเนี่ยชนะสามแพ้ไปสองนะผมนัดล่าสุดแพ้เอซีมิลานมาถึงสี่ประตูศูนย์นะครับผมก็เป็นการแพ้ที่รู้สึกว่าย่ำแย่มากนะผมแต่ถ้าให้มองกลับกันกับฟอร์มไปเยือนเนี่ยถ้าให้พูดโดยรวมผมเจ็ดนัดหลังสุดทุกนัดนะครับผมที่เขาไปเยือนเนี่ยก็คือชนะทุกนัดเลยนะครับสถิติคู่นี้ที่เคยเจอกันมานะผมสองนัดหลังสุดไปมาเป็นทางเลสเซ่ที่ทำได้ดีกว่านะผมก็ชนะหนึ่งนัดและเสมอหนึ่งนัดนะครับผมแต่ตอนนี้นะผมถ้าพูดถึงเรื่องลำดับเนี่ยคือเลสเซ่อยู่อันดับที่สิบหกนะครับผมส่วนนาโปลีอยู่ที่หนึ่งเนี่ยลำดับห่างกันเยอะมากและนาโปลีเนี่ยขอแค่ชนะอีกเพียงไม่กี่นัดนะผมก็การันตีแชมป์ไปแล้วนะผมนัดนี้ผมเลยมองว่านาโปลีน่าจะเฉือนไปได้อย่างสบายๆนะผมนัดนี้ขอมองไปที่นาโปลีได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่ที่สองที่ผมจัดให้นะผมก็เป็นบอลลีกเอิงฝรั่งเศสนะผมเป็นคู่รองเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางสตาร์บุกนั่นเองนะครับลองนะครับผมฟอร์มห้านัดหลังสุดทุกรายการเนี่ยชนะสามเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งนะครับผมแต่ถ้าให้มองเรื่องฟอร์มในบ้านเนี่ยชนะสามเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งเหมือนกันนัดล่าสุดนะชนะองเช่ไปได้ถึงสามประตูต่อศูนย์กลับกันนะผมกับทางสตาร์บุกเนี่ยฟอร์มห้านัดหลังสุดทุกรายการนะผมชนะหนึ่งเสมอสองแพ้ไปสองแต่ฟอร์มไปเยือนเนี่ยห้านัดหลังสุดทุกรายการไม่ชนะใครเลยนะผมเสมอไปสองแพ้ไปสามนะผมนัดล่าสุดก็โดนโมนาโกกดมาสี่ประตูต่อสามนะครับสถิติคู่นี้ที่เคยเจอกันมานะผมนัดล่าสุดเนี่ยก็จบกันที่เสมอสองประตูต่อสองเลยนะครับผมก็สกอร์ก็สูงปี๊ดเลยนะผมแต่ถ้าให้มองในเรื่องฟอร์มในบ้านเนี่ยสถิติคู่นี้เนี่ยผมใครเป็นเจ้าบ้านมักจะไม่ค่อยชนะนะผมจะโดนตลอดเลยและต้องยอมรับว่าวันนี้ลองเปิดมาเยอะมากนะผมถามว่าในเรื่องลำดับเนี่ยห่างกันเยอะไหมที่สองนะผมกับอันดับที่สิบหกลองเนี่ยถามว่ามีโอกาสจะลุ้นแชมป์ไหมผมก็ตามปารีสแซงต์แชร์แมงเพียงแค่หกคะแนนนะผมเขายังมีโอกาสสูงมากๆนะผมที่จะลุ้นแชมป์นะครับแล้วถามว่าลองมีโอกาสชนะได้ไหมผมมองว่าชนะแน่นอนการเล่นในบ้านหนึ่งประตูมีแน่นะผมขอแค่รอลุ้นประตูที่สองนัดนี้ขอมองไปที่ทางลองอีกหนึ่งคู่ได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่สุดท้ายที่ผมจัดให้นะครับผมก็เป็นบอลลาลิก้าสเปนนั่นเองนะครับผมเป็นคู่เซบีย่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางเซลตาบีโก้นั่นเองนะครับเซบีย่านะผมฟอร์มห้านัดหลังสุดทุกรายการนะผมชนะสามแพ้ไปสองนะครับผมส่วนทาง ฟอร์มในบ้านเนี่ยถ้าให้มองโดยรวมนะผมก็ชนะไปสี่และแพ้เพียงแค่นัดเดียวแพ้โอซาซูน่านะผมแต่ที่เหลือก็ฟอร์มเริ่มกลับมาดูดีขึ้นเรื่อยๆนะสำหรับเซบีย่านะครับกลับกันนะครับผมกับเซลตาบีโก้ที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดทุกรายการไม่แพ้ใครเลยนะผมชนะไปสามเสมอไปสองนะผมและฟอร์มไปเยือนนะผมชนะสองเสมอสองแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวนะครับสถิติคู่นี้ที่เคยเจอกันมานะครับผมก็สองนัดหลังสุดไม่มีผลแพ้ชนะเลยจบเสมอทั้งสองนัดเลยนะครับผมและวันนี้นะครับผมเซบีย่าเปิดมาคือเบาบางมากนะครับผมแต่ยังเปิดมาต่อนะครับผมก็ยังดูภาษีที่เซบีย่าแอบดูดีกว่านิดนึงนะครับผมทั้งในเรื่องฟอร์มทั้งชื่อชั้นแต่นัดหน้าเซบีย่าต้องเจอกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในบอลยูโรปาลีกนะผมก็เป็นโปรแกรมหนักของเขานัดนี้ผมเลยมองว่าอาจจะมีการ rotation นัดนี้ขอมองไปที่เซลตาบีโก้ไว้ดีกว่านะครับ อ่าวันนี้ก็คัดไปเน้นๆทั้งหมด สาม คู่นะครับผมแต่อย่าลืมว่าใครที่มีความคิดเห็นไงคอมเมนต์เข้าพูดคุยกันได้เลยและใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มกับเรานะครับผมทางเข้าอยู่หน้าช่องเลยนะครับ